ทำมาถูกต้อง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะวางเชือกตัวนี้เราก็จะเย็บที่ได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเย็บเนี่ยนะคะ เราจะเย็บมาถึงแค่นี้หนูดูนะลูก ก่อนจะถึงตรงยอดนะคะ1 ก้าว นะคะถึงยอดนี้1 ก้าวจากนั้นเราก็เอาชิ้นนี้นะคะ จับได้ให้ได้ทั้งหมด4เส้น รวมแล้วให้ได้4เส้นนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันขาด จากนั้นเราก็ขึงด้ายขึ้นมาเนี่ยให้ด้ายเนี่ยพันกัน เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เนื้อเดียวกันเลย จากนั้นยกตีนผีขึ้น ครูจากอุตสาหกรรมนะเพราะมันใช้หัวเข่ายกได้ แล้วเราก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะลูกดูนะลูก
อ๋อ
เสียบเข้าไปเนี่ยยันมันจะยันเข็มเลยเห็นไหมคะ เนี่ยไปไม่ได้แล้วยันเข็มละพอยันเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วกดลงค่ะ แล้วก็ข้ามมา ก้าวหนึ่ง พอข้ามมาก้าวหนึ่งยกตีนผีขึ้น แล้วก็จับตัวนี้ค่ะอ้อมเข็มเห็นไหมคะ อ้อมเข็มมาอย่างนี้ แล้วเราก็พันตัวนี้ค่ะ ลงไปให้มันชิด พอชิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจับตัวนี้มา แล้วก็เสียบไว้เก็บไว้ข้างในนะลูก จากนั้นก็เย็บต่อ
เย็บติดเลย
จากนั้นก็เย็บต่อ เดี๋ยวไหนๆจะทำแล้วครูก็ทำฝั่งนี้ไปด้วยเลยนะคะ เย็บอย่าให้ทับผ้าแข็งนะคะ ก็ทำด้วยวิธีเดียวกัน ตรงนี้เราก็ค่อยๆหมุนเอานะคะ ไอ้หนูขอด้ายหน่อยลูก เมื่อกี้คุณดึงจากในนี้ ตอนนี้ดึงไม่ได้แล้วมันคาเข็มอยู่
ได้โอ้ดูจะเข็มค่ะ รู้เลย
ได้เหนียวนะลูกได้เหนียว แล้วก็ดึงด้ายมาสุดมือเราอย่างนี้เลยนะคะ สุดมือเราเนี่ยพอดีเลยใช้ได้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก จากนั้นเราก็จับด้ายให้มันเป็นสี่เส้น สี่เส้นแบบนี้นะคะ สี่เส้นละสี่เส้นแล้วก็ ขึงได้ มันไม่มาไม่เท่ากัน ทำเสื้อผ้านี่บางครั้งก็ลมเยอะไม่ได้ด้วยนะ ขึงให้แน่นเลยนะลูกทำเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ ยกตีนผีขึ้น แล้วก็เสียบกลาง
เข้าไประหว่างผ้า
ระหว่างผ้านะคะ ตรงกลางนะคะ ชิ้นล่างสั้น ถึงเลยนะลูกนะเนี่ยถึงเลยนะคะไปไหนไม่ได้แล้วก็กดมันลง
ถึงหลักเข็ม
แล้วก็ข้ามมา1 ก้าวพอข้ามมา1 ก้าวยกขึ้นแล้วก็คล้องเลยค่ะทีนี้
อ๋อ ก็สอดเข้าไปข้างใน
จ้ะ แล้วเราก็สอดเข้ามาข้างในนี่ ถ้าทำพวกแหลมๆนะคะใช้วิธีกลับวิธีนี้แหละ
อืมปกติเราใช้เข็ม
ให้เข็มสอดค่ะ
อืม
ถ้าใครเคยทำแบบอื่นก็เราก็ดูที่ว่าอันไหนมันง่ายยากกว่ากันนะคะ พอเราเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เวลาเราจะพลิกกลับนะคะก็ดู เวลาเราตัด เวลาเราตัดปุ๊บอีกตรงนี้เราเอามันทิ้งไปด้วยนะคะอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ขึ้นจักรแล้วก็จับอย่างเงี้ยแล้วก็รีดนิดหนึ่งรีดตรงมุมเนี่ย นี่ครูใช้มือขีดเอา
อืม
นะคะ แล้วก็นี่หุ้มขึ้นมาแล้วก็รีดตรงมุม พอเรารีดมุมมาตรงเนี้ยมาเนื้อผ้าที่เราตัดตรงนี้แหว่งไปตรงนี้มันจะบางลงนะคะจากนั้นก็พลิกกลับ เวลาพลิกกลับเนี่ยเราก็จะพยายามเอามือเราเนี่ยนะเข้าไปจนสุดนี่เลยเห็นไหมคะแล้วก็รวบตัวนี้รวบตัวนี้กดไว้ พลิกกลับ นะพลิกกลับอย่างนี้พลิกกลับอย่างนี้มาได้แค่เนี้ยไปไม่ได้ละไอ้ตัวเชือกตัวนี้มันเป็นตัวฉุดเนี่ยนะดูนะ
แน่
เห็นไหมคะ
เป๊ะ เป๊ะ
เห็นไหม แล้วจากนั้นเวลาเราจะเนาเนี่ยเราก็ต้องพยายามจับตัวนี้ให้มันมุดลงไปข้างล่างเพื่อที่ไม่ให้ตะเข็บมันขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะจับลงเห็นไหมอีนี่ก็จะแหลมเลยเห็นไหม
ด้านกาวไว้ด้านบน
เอาด้านสวยด้านกาวไว้ข้างบนใช่ไหมคะ
ด้านกลางไว้ข้างบนแล้วก็ตัวนี้เวลาเราเนาก็จับอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมคะแล้วมันจะเนียนถ้าอย่างนี้มันเห็นเนี่ยเราก็ต้องกดลงแล้วเนา
ด้านกาวอยู่ฝั่งนี้
แล้วเราก็เนาพอเนาเสร็จสับเรียบร้อยรีดให้ดีก็เดินคิ้วเต็มผีหนึ่ง เดินคิ้วเต็มผีหนึ่งจากนั้นรีดให้ดีเสร็จแล้วก็ตัดนี่แล้วก็ดึงเส้นด้ายนี้ทิ้งไปได้เลย นะคะ
เดินคิ้วเดินไปสุดนี้เลยหรือเปล่าอาจารย์
สุดเลยค่ะสุดเลย นะคะสุดเลยสุดเลยก็ขึ้นจากฝั่งนี้แล้วก็มานี่แล้วลงถ้าครูเดินเองนะครูขึ้นฝั่งนี้ครูก็ ไม่ถนัด ตัวครูเองก็ไม่ถนัดครูจะถนัดฝั่งนี้หลังจากเราพลิกแล้วก็ถนัดฝั่งนี้ไปนี่ ทีนี้ใครจะลองกลับใครจะลองพลิกกลับดูหนูจะลองพลิกกลับดูไหมลูก
เนี่ย
ว่ากลับ
อุ้ยพลมนจริง
นี่ก็ได้นั่งตรงนี้นี่นะตัดนี่นะลูกตัดตรงนี้ทิ้ง
ไม่แหลมโดนนะ
ดูนะ
ไม่แหลมโดนนะมน
ไม่แหลมโดนนะ
นั่งชิดเลยเนี่ย
ลิงไซส์เลยเอาแค่นี้ก่อนไม่เป็นไรเพราะเราอยากเรียนแค่ที่เราจะกลับเนี่ยนะคะ
อาคะเราตรงนี้เราต้องเจียต้องอะไรอย่างนี้ป่ะคะต้องตัดไหมคะตัด
เนี่ยเจียนให้เหลือเท่านี้แหละ
อ๋อไม่ต้องตัดเฉียงๆอย่างนี้
ไม่ต้องขีบเลยลูกไม่ต้องขีบนะคะเนี่ยแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ย เอามือกรีด ลองดู
อ่ะลองดู
ลองดู กรีดไว้ใช้เล็บให้เป็นประโยชน์ลูก
กดดันพี่มากอะ
อืม ไป
คล้ายๆมันคล้ายๆเสื้อพี่เขาป่ะเนี่ย
กรีดอืม
แต่ของพี่ก็ตีของไม่นะ
ไม่สวยโดนนั่นน่ะนั่งหน้าเลย
นั่งหน้า
เอ๊ะพี่พุทธนี่
บัตร 5,000
ของไม่จำหรือของไม่
ได้ได้ร่วมโชว์
เสร็จแล้วดึง
อ่า
เยี่ย พอดึงปุ๊บเนี่ยมันจะแหลมเลยเห็นไหมลูกเห็นไหมนี่ไง
อืม
เฮ้ย
แต่ก็สำคัญตอนเราวางเหมือนกันนะคะแต่ถ้าวางให้ชิดหลักเข็มเลยเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไร
ค่ะ อืม
สำคัญว่าตอนที่เราทำได้ไว้ครูที่ครูบอกว่าทบแล้วมันจะเป็นสี่เส้น แต่ว่าเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บเส้นได้มันกระจายออกมา
นี่ถ่ายอยู่ปะ
แล้วเวลาเราก้าวมันจะไม่ผ่านตัวนั้นน่ะนั่นแหละ
นั่นแสดงว่าความถี่ความห่างถี่มากก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเวลาที่เราก้าวไปหนึ่งก้าวมันจะไม่พ้นกับใช่ไหมคะมันจะไม่พ้น
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะไม่พ้นก็อย่าให้มันถี่มากใช่
ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็เดี๋ยวเราเนาแล้วเราก็รีด ใช่ไหม
เนาก่อนแล้วก็รีด
ใช่ค่ะพอเรารีดเสร็จแล้วนะคะพอเรารีดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาคิ้ว
อืม
เนี่ยเราก็กะเลยว่าใช้ตัวตีนผีตัวนี้ก็ได้เป็นหลักนะคะเนี่ยเวลาคิ้วเนี่ย แต่จริงๆมันต้องรีดก่อนนะแล้วค่อยคิ้วแต่นี่นั่งตรงนี้นะเนี่ยเหมือนกับต้องล็อกไว้เลยนะเนี่ย
บังคับให้คิว
เห็นไหมเนี่ยคุณจะเอาตีนผีเป็นตัววัดเห็นไหมคะ นะคะแล้วเราก็เย็บเลย แล้วทีนี้มาถึงตรงนี้เราก็ค่อยๆดึงแค่นี้ แล้วพลิกกลับ เห็นไหมคะแล้วกะว่าตอนเราพลิกกลับมันก็จะเท่านี้ ทีนี้ตัวเนี้ยตอนพลิกกลับเนี่ยบางครั้งบางคนเย็บตรงเนี้ยแข็งแล้วเวลาจับเนี่ยมันจะย้ำอยู่กับที่มันไม่เดิน
อ๋อ
พอมันไม่เดินปุ๊บอีเนี่ยมีไว้อีหนวดมังกรเนี่ย
อ๋องั้นเราอย่าเพิ่งตัด
มันเป็นประโยชน์มากเลยเป็นตัวดึง
อืมอย่าเพิ่งตัด
นะคะ นี่ไง
อืม
ทีนี้เราไปบางครั้งเนี่ยบางทีตรงเนี้ยมันก็จะจิ๊ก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 อยู่มันไม่วิ่งแล้วเราไม่มีตัวฉุดได้
อ๋อใช่
เอาอีนี่แหละเมื่อกี้คุณดึงนิดนึงมันก็เลยเดิน
อ๋องั้นไม่ต้องรีบตัด
นะคะเนี่ย แต่จากคันนี้มันเดี๋ยวถี่เดี๋ยวห่างนะ
อ๋อ
คันเนี้ยเห็นไหมข้างนี้ห่างข้างนี้ถี่
ค่ะ
ทั้งที่คุณไม่ได้ไปปรับอะไรมันเลย ก็อย่างว่าเนี่ยโบราณกันจริงๆนะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวใครจะลองเดินสิคิ้วอ่ะใช่ไหมคะนี่ไงคุณใช้ตัวตีนผี ตีนผีเป็นตัววัดเนี่ยมันจะพอดีกันตีนผีข้างเนี้ย
ค่ะ
นะคะ
ของใครอ่ะของเพื่อนของใครอ่ะ
อ๋อไม่ได้ค่ะทิปก้นเดี๋ยวต้องเนาก่อนมันต้องเย็บก้นก่อน